วันนี้มาคุยถึงเรื่องแม่กันหน่อยครับ คุณวิไลเนี่ย เมื่อตอนในอดีต แกก็มีชีวิต พอมีอันจะกิน มีความเป็นอยู่ที่สุขสบายที่เรียกว่าอยู่ดีกินดีก็ว่าได้ เพราะว่ามีทรัพย์สมบัติที่พ่อยกให้เป็นมรดก ก็มีชื่อของแกเพียงคนเดียว โดยทั่วไปคุณวิไลก็ไม่ใช่คนมีจิตใจเหี้ยมโหดดุร้ายอะไร แต่ว่าเป็นคนเจ้าอารมณ์ ไม่ว่าจะผิดหรือจะถูก ก็ไม่อยากจะให้ใครมาว่ากล่าวตักเตือน หรือว่าสั่งสอน ตัวเองเวลานั้นก็เอาแต่ใจไม่ได้คิดหาเหตุผลความหวังดีหวังร้าย ก็ชอบจะให้คนยกย่องว่าดี ไม่ชอบจะให้ใครมาติเตียน เพราะว่าถือว่าโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว รู้ดีรู้ชั่ว รู้ถูกรู้ผิดแล้ว แม้แต่แม่บังเกิดเกล้าจะมาตักเตือนสั่งสอน เหมือนเป็นเด็กอมมือก็ไม่ชอบ เพราะถือว่าตัวโตพอที่จะช่วยตัวเองได้แล้ว ส่วนแม่ก็พยายามสั่งสอนด้วยถ้อยคำที่อ่อนหวาน ไม่ได้ดุไม่ได้ว่าแต่ประการใด แต่ว่าคุณวิไลก็ไม่ชอบอยู่ดี เพราะขึ้นต้นว่าสั่งสอนแล้ว แม้จะพูดดียังไงแกก็ไม่ชอบ ครั้งหนึ่งแกทำผิดแล้วรู้ตัวดี แต่ก็ไม่ยอมรับว่าตัวผิด และก็ความผิดครั้งนั้นน่ะ เป็นความผิดครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิต ก็คือมีผู้ชายคนหนึ่ง ซึ่งแกคิดว่าจะร่วมชีวิตกันในอนาคต เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยทั้งๆที่ตอนนั้นยังอยู่ในวัยที่ไม่สมควร แต่ว่าความรักทำให้คนตาบอด คำโบราณว่าไว้ก็คงจะไม่ผิดละ คุณวิไลก็ปรนเปรอคนรักซึ่งยังไม่รู้จักหัวนอนปลายเท้ากันดีพอ ก็ทำให้คุณแม่นี่อดรนทนไม่ไหว ก็ว่ากล่าวตักเตือนไปว่า ไม่ควรจะทำตัวอย่างนั้น ควรจะเรียนรู้นิสัยใจคอความประพฤติกันก่อนที่จะละหลวมตัวไปกว่านี้ แต่เวลานั้นคุณวิไลไม่เคยนำเอาคำตักเตือนของแม่มาคิดพิจารณาเลย กลับเห็นว่าไอ้การพร่ำเตือนของแม่นั้น ขวางหูขวางตาทำตัวเป็นคนแก่ขี้บ่นจู้จี้ ก็อยากจะให้แม่ไปให้ซะพ้นๆวันนั้นคุณวิไลอารมณ์เสียก็เลยโต้ตอบแม่ยกใหญ่ หนูเบื่อเหลือเกินอ่ะแม่ สอนหนูมาตั้งแต่เด็กๆจนโตป่านนี้ไม่รู้จะสอนไปถึงไหน เขาว่าคนแก่นี่ขี้บ่นจู้จี้ไม่รู้หมดรู้สิ้นเนี่ยจริงๆด้วย เมื่อไหร่จะหยุดสั่งหยุดสอนกันมั่งก็ไม่รู้ จะได้มีความสบายใจขึ้นบ้าง แม่ก็ไม่ได้ถือสาหาความอะไร ก็ได้แต่พร่ำเตือน เองฟังแม่ให้ดีนะวิไล แม่ก็มีลูกอยู่คนเดียวก็เป็นผู้หญิงด้วย แล้วก็กำพร้าพ่อ ทั้งยังมีทรัพย์สินพอจะเลี้ยงตัวเองได้อยู่ เพราะฉะนั้นแม่ก็เป็นห่วง เห็นสิ่งไหนที่ลูกทำไม่ดีแม่ก็ห้าม ถ้าลูกคิดดูให้ดีก็จะเห็นว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่แม่ห้ามลูกเนี่ยเป็นเพราะความรักความหวังดีนะ ไม่เคยหวังร้าย แม่ก็รักเองเทียบเท่าชีวิตอ่ะไม่เคยหวังร้ายต่อลูก คนอื่นจะรักลูกมากเท่าไหร่ก็ไม่เท่ากับความรักของแม่ที่มีให้ลูกหรอก ไอ้ได้ยินน่ะได้ยิน แต่ว่าไม่ฟัง เกิดอารมณ์เสียขึ้นมาอีกหมดความเกรงกลัวแล้วทีนี้ คุณวิไลพูดเสียงดังโต้ตอบกลับไปกลับมาด้วยความเอาแต่ใจตัวเอง นี่พอเถอะแม่ ไม่อยากจะฟังแล้ว ถ้าหนูหนีได้หนูจะหนีไปให้พ้นเสียงของแม่สักที หนูเบื่อฟังเต็มทีแล้ว ไม่รู้จะบ่นไม่รู้จะสอนไปถึงไหน แม่ก็ควรจะรู้ว่าหนูโตแล้ว พอจะพึ่งตัวเองได้แล้ว พอทีเถอะ หนูไม่อยากฟังอ่ะแม่ ไม่ต้องพูดอ่ะ แม่ได้ยินวิไลพูดอย่างนั้นก็น่าสลดลง ก็คงจะน้อยใจว่า ลูกมันหัวดื้อก็พูดเสียงสั่นๆค่อยๆ เองคงไม่รู้นะว่า ความรักความหวังดีในหัวอกของแม่น่ะมันมีมากแค่ไหน จิตใจเองก็คงนึกรังเกียจที่แม่น่ะคอยเป็นก้างขวางคออยู่ตลอดเวลา เองถึงได้พยายามทำอะไรกระทบกระแทกใส่แม่ ว่าใส่หน้าแม่บ้างกระแทกแดกดันบ้าง แม่ก็รู้ดีเองไล่แม่ทางอ้อม แม่ก็คิดเหมือนกันว่า แม่อดทนอยู่เพราะเป็นห่วงเอง ถ้าแม่ไม่ห่วงเองนะแม่ก็คงจะไปแล้ว งั้นแม่อยากไปอยู่ที่ไหนก็เชิญล่ะ บ้านนี้จะได้สงบสักที เพราะไม่ได้ยินเสียงบ่นเสียงจู้จี้ โอ้ยรำคาญจะตายอยู่แล้ว วิไลก็พูดอะไรไปตามอารมณ์ ไม่ได้คิดไม่ได้นึกว่าจะกระทบกระเทือนแม่ผู้บังเกิดเกล้ายังไง เวลานั้นวิไลยอมรับว่าเป็นคนใจร้าย อยากจะให้แม่ออกจากบ้านไปซะให้พ้นๆเท่านั้น จากนั้นเป็นต้นมาแม่กับวิไลก็มักจะมีปากเสียงกันอยู่เสมอ แล้วต่อมาไม่นานแม่ก็ทนอารมณ์ของวิไลไม่ไหว ก็เลยต้องย้ายไปอยู่กับน้องสาวของท่าน ก็ปล่อยให้วิไลใช้ชีวิตอยู่ตามลำพังตามปรารถนา เมื่อได้รับความเป็นอิสระไม่มีคนคอยขัดขวางก็จะทำอะไรได้ตามใจชอบ วิไลก็ปรนเปรอผู้ชายที่แกคิดว่าดี ตอนนั้นชีวิตก็ยังอ่อนต่อโลกมาก ในที่สุดก็ต้องอุ้มท้องแล้วก็คลอดออกมาภายหลัง เป็นผู้หญิง แต่ต่อมาสามีที่ไม่ได้ตกแต่งก็กลายเป็นความขมขื่น เอาแต่เที่ยวเตร่ใช้เงินทองอย่างสบาย แล้วในที่สุดก็แอบชอบผู้หญิงอื่นแล้วก็ขอเงินอ้างว่าจะไปลงทุนโน่นลงทุนนี่ วิไลก็เชื่อ จัดการให้จนกระทั่งสุดท้ายเขาก็หนีไปแต่งงานกับผู้หญิงอื่น เห็นจะเป็นเพราะว่าเบื่ออารมณ์ของวิไลที่เข้ากันไม่ได้ แต่ก็ปอกลอกไปไม่ใช่น้อย ก็ทำให้วิไลต้องทุกข์เศร้ามากที่สุดในชีวิต พอลูกโตขึ้นวิไลก็ทนุถนอมรักเหมือนกระดวงใจ สงสารแล้วก็รักแกมากเท่าไหร่ก็ยิ่งเกลียดพ่อใจร้ายมากเท่านั้น ที่ทอดทิ้งไม่หันหลังมาดูลูกบ้างเลย ต่อมาลูกเกิดเจ็บป่วยขึ้น มีอาการซึมความร้อนขึ้นสูง วิไลก็ตกใจรีบตามหมอมาคอยดูแล วิไลก็ตกใจรีบตามหมอมาดูแล คอยรักษาอย่างใกล้ชิดไม่ยอมห่าง แม้แต่คนใช้ก็ไม่ไว้ใจ เห็นลูกซึมนอนไม่ได้สติ ไม่ร้องไม่พูด แกก็ต้องร้องไห้ เพราะความสงสารลูก รักลูกมาก กลัวแกจะจากไป ถึงกับเพ้อร้องไห้ พูดกับแกทั้งๆที่แกยังไม่มีสติ แล้วก็ยังไม่ไร้เดียงสา บอกว่าลูกอย่าหนีแม่ไปนะ ถ้าแม่ไม่มีลูกแล้วแม่คงจะอยู่ไม่ได้ ชีวิตของแม่ก็เห็นจะต้องตายตามลูกไปแน่ๆ พอหมอมาตรวจคุณวิไลก็ถามหมอทั้งน้ำตาว่า ลูกจะเป็นอันตรายหรือเปล่า หมอก็บอกว่าจะพยายามสุดความสามารถ แต่เห็นจะต้องนำส่งโรงพยาบาล ให้คุณวิไลทำใจดีๆไว้ เมื่อได้ยินคำตอบจากปากหมอเท่านั้นแหละ คุณวิไลก็ปล่อยโฮออกมาต่อหน้าหมอ หมดความอายเพราะความรักลูก เพราะยิ่งนึกจะอดกลั้นยังไงก็ไม่ไหว นึกถึงลูกป่วยแล้วก็สงสารแทบใจจะขาด ทนไม่ไหวจริงๆ ถ้าหากว่ามีอันเป็นไปต้องจากไปนี่ แกจะมีชีวิตอยู่ต่อไปยังไง ในที่สุดลูกก็เข้ารักษาตัวในโรงพยาบาล คุณวิไลไม่เป็นอันกินอันนอนทำอะไรไม่ถูก สติสตังไม่ค่อยอยู่กับเนื้อกับตัวด้วยความรักลูก ต้องคอยเฝ้าดูแลลูกอยู่ตลอดเวลา พอแกได้สติ พอจะพูดได้ก็ได้ยินคำแรกที่ลูกพูดกับแม่ว่า แม่จ๋าแม่จ๋า พอคุณวิไลได้ยินใจแกก็พองโตขึ้นมารีบวิ่งไปกุมมือเอาไว้ สักครู่เดียวแกก็หลับไป คุณวิไลก็ดีใจที่แกฟื้นจากไข้แล้ว และก็เพิ่งจะรู้ว่าความรักของแม่ที่มีต่อลูกนั้น มันลึกซึ้งขนาดไหน เพราะว่ามันได้เกิดขึ้นกับตัวเอง พอลูกหายป่วยคุณวิไลนึกถึงความรักของแม่ที่มีต่อแก น้ำตาก็ไหลออกมาอย่างไม่รู้ตัว แล้วก็สำนึกได้ว่าตัวเองทำผิดไปที่ตีค่าความรักของแม่ที่มีต่อลูกต่ำไป แล้วก็หวนกลับนึกถึงเมื่อครั้งยังเด็กๆจำความได้ เมื่อเจ็บไข้ได้ป่วยแม่จะต้องคอยพะเน้าพะนออยู่ข้างๆตลอดเวลา คอยเอาอกเอาใจจะกินอะไรต้องการอะไรแม่จะหามาให้ทุกอย่าง เมื่อไข้หนักแม่ก็ต้องอดหลับอดนอนคอยดูแลคอยป้อนอาหาร ปลอบโยนด้วยคำหวาน เมื่อเวลาป้อนข้าวแม่ก็ต้องอ้อนวอนขอให้กิน พูดอย่างอ่อนหวานเสร็จแล้วก็เอาช้อนตักข้าวอ่อนๆหรือว่าน้ำข้าวใส่เกลือเค็มๆป้อนใส่ปาก ในเวลานั้นแกยังเล็กไม่เดียงสาในกิริยาความหมายของแม่ ซึ่งมีความห่วงใยมีความรักลูกขนาดไหน แล้วก็แม้ว่าแกจะเติบโตขึ้นจนมีลูกแล้ว แต่ก็ยังไม่รู้ซึ้งถึงความรักของแม่ที่มีต่อลูก แต่บัดนี้แกก็รู้ซึ้งแล้ว และก็ซึ้งใจในชีวิตรักของแม่ที่มีต่อลูก แกคิดได้ รู้ซึ้งถึงความรักเมื่อตอนที่ลูกป่วยคราวนั้น ว่าทุ่มเทความรักความอาลัยให้กับแกยิ่งกว่าชีวิตของตัวเองอีก แม่ก็คงจะรักเราเช่นเดียวกับที่แกรักลูกนั่นแหละ ยิ่งนึกถึงหัวอกแม่ คุณวิไลก็ไม่สามารถจะกลั้นน้ำตาไว้ได้ ต้องนอนร้องไห้สะอึกสะอื้นหลายครั้งหลายหน นึกแล้วก็ร้องไห้รู้สึกเสียใจที่ตนเองได้ทำกับแม่บังเกิดเกล้า ที่แล้วมาอย่างไม่น่าให้อภัย ขาดความเคารพขาดความกตัญญูกตเวที ที่ลูกควรจะเคารพบูชา เมื่อนึกขึ้นก็เห็นความผิดของตัวเอง นะ นึกถึงตัวเองว่า สนองคุณแม่ด้วยการเสือกใสไล่ส่งแม่ออกจากบ้านไปอยู่กับคนอื่น แม่ต้องระทมทุกข์เพราะลูกไม่รู้บุญคุณของแม่ แม่คอยตักเตือนสั่งสอนลูกเมื่อลูกเห็นผิดเป็นชอบแต่ว่าลูกอวดดี ต่อไปนี้ลูกจะขอ เคารพบูชาพระคุณแม่อยู่เหนือหัว ถ้าลูกไม่ประสบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวเองแล้ว ลูกก็คงตาบอดไม่เห็นความรักอันลึกซึ้งของแม่ ที่ฝังอยู่ในจิตใจของแม่ ที่มีต่อลูก ว่ามากน้อยแค่ไหน บัดนี้แกรู้สึกตัวแล้วแกสะอึกสะอื้นร้องไห้หาแม่เหมือนกับทารก หากเรื่องอย่างนี้ไม่โดนกับตัวใครก็ยากจะเข้าใจลึกซึ้งได้ พอลูกหายดีกลับบ้านแล้วคุณวิไลก็จัดหาสิ่งของที่แม่เคยชอบเคยกินเคยใช้อย่างดีแล้วก็รีบเดินทางไปยังบ้านของน้าสาว เพราะว่าอยากจะเห็นหน้าแม่แทบใจจะขาด ทันทีที่แกได้พบกับแม่ก็ตรงเข้าไปกราบแทบเท้า บอกว่าแม่ ลูกรู้ตัวว่าลูกทำความชั่วทำความผิดมากแล้ว ตอนนี้ลูกรู้สึกตัวแล้ว พอแม่เห็นคุณวิไลเข้าไปกราบแทบเท้าของท่านก็ตกใจ แล้วก็คงสงสัยเพราะว่า แกไม่เคยทำอย่างนี้มาก่อนเลย เสร็จแล้วแม่ก็ถามว่า เอ็งมีเรื่องเดือดร้อนอะไรมากมายหรือเปล่าเนี่ย จึงได้ร้องห่มร้องไห้มาหาแม่อย่างนี้ เหมือนจะคนมีทุกข์หนัก เสียงแม่ก็ยังคงอ่อนหวานแสดงถึงความรักความเมตตาปราณีเหมือนเดิม ไม่ได้โกรธไม่ได้รังเกียจที่ลูกทอดทิ้งไม่เคยได้ดูแลท่านนับตั้งแต่ออกจากบ้านมานาน ก็ยิ่งทำให้คุณวิไลนึกถึงพระคุณของท่านมากยิ่งขึ้น เมื่อแกค่อยคลายความโศกเศร้าเสียใจที่เคยได้ปฏิบัติไม่ดีต่อแม่มาแล้ว ก็ขอขมาลาโทษท่านในสิ่งที่ได้กระทำกับท่านตลอดมาด้วยอารมณ์ ว่าบัดนี้ได้รู้ซึ้งถึงชีวิต แม่ที่มีต่อลูก จะไม่ยอมเห็นผิดเป็นชอบต่อไปแล้ว แม่ก็บอกว่าแม่อภัยให้ลูกได้เสมอนะลูก คุณวิไลรับคุณแม่กลับไปอยู่บ้านแล้วปฏิบัติต่อท่าน ให้มีความสุขความสบายเท่าที่สามารถจะทำได้ และนับจากนั้นมาแกก็ได้พบกับความสุขที่สุดในชีวิต เพราะว่าแกได้มีโอกาสกลับมาใช้ชีวิตอยู่กับคนที่รักเราและเรารักโดยพร้อมหน้าพร้อมตากัน คุณวิไลบอกว่านี่แหละคือชีวิตจริงๆของแก เมื่อรู้ตัวว่าทำผิดแล้วก็กลับใจก่อนที่จะสายเกินไป เวลานี้แกได้ปฏิบัติต่อแม่อย่างดีเท่าที่จะทำได้ เพราะว่าซาบซึ้งว่าความรักของแม่ที่มีต่อลูกมันลึกซึ้งขนาดไหน แกบอกว่าการที่ได้นำเรื่องจริงเหตุการณ์จริงที่ได้เกิดขึ้นจริงๆในชีวิตนั้น และมีความรู้สึกจริงๆมาเล่าให้ฟังเนี่ย คิดว่าคงจะเกิดประโยชน์บ้างโดยเฉพาะกับคนที่เป็นแม่ ที่มีความรักลูกจะต้องหวนไปนึกถึงแม่ตัวเองบ้าง เพราะเป็นความรักความห่วงใยไม่ผิดอะไรกับเรารักและห่วงลูกเราเช่นกัน ความกตัญญูกตเวทีต่อผู้มีพระคุณจะทำให้เราเนี่ยมองเห็นแสงสว่างของชีวิตในทางที่ดีต่อไปข้างหน้าอย่างแน่นอนครับ คุณผู้ฟัง วันนี้หมดเวลาหมดแล้วครับคุณผู้ฟัง พบกันใหม่วันต่อไปครับ สวัสดีครับ